เจอแล้วครับผมนี่มะม่วงนะครับเมื่อกี้ผมจัดไป2 โลผมขายหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขายต่อนะครับ คือผมมาเจอเถ้าแก่ใหญ่นะครับ4 กิโล 100นะครับแล้วผมเอาไปขาย2 ลูก50 บาทผมว่าน่าจะทำกำไรให้ผมได้เยอะเลยทีเดียว ที่ภูเก็ตในค่ำคืนนี้นะครับ
กินมังคุดจันทร์ก่อน
กินครับอันนี้เขาชิมได้มังคุดจันทร์นะพี่
มังคุดจันทร์ กับผมเปลือกบางด้วย เนื้อฟู มังคุดจันทบุรี
รู้อะไรพี่
มังคุดโลละ80ครับ3 โล 200
ขายยากไหมมังคุดเนี่ย ถ้าทำเป็นถุงถุงละ50 บาทได้ไหมไอ้เนี่ย
ได้ครับ
ทำยังไงพี่ใส่กี่ลูกอะ
เดี๋ยวน้องก็จัดให้
เดี๋ยวลองดูก่อนลองใส่สัก พี่ผมขอถุงแบบเนี้ยพี่จัดให้ผม2 ลูกและถุงได้ไหม
สองลูกต่อหนึ่งถุง
ใช่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคขอมาพี่
เย
เอาลูกเหลืองๆหน่อยไม่เอาเขียวอ่ะ
เอาเดี๋ยวนะเอา2 ลูกต่อหนึ่งถุง2 ลูกต่อหนึ่งถุง
เอาลูกแบบ เอาเลือกแบบสุกเลยอ่ะ
ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้เขาหน่อย นั่นแหละครับแบบนี้ใช่ไหมพี่โอเค
ไม่ต้องผูกก็ได้
ไม่ต้องฟู ครับ
เฮ้ย เป็นเลยครับ
คัดไง